เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Jazz นะครับ Jazz สวยๆเดิมๆบอดี้เดิมบาง สีสันยังสวยครับสภาพดีทั้งภายในภายนอกครับ หน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบเลขไมล์เพียง สองแสนห้าหมื่น เท่านั้นเอง ภายในเป็นเบาะหนังครับ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน ห้องโดยสารสะอาด เบาะหนังสภาพดีไม่ขาดไม่โทรมเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ เบาะพับเรียบพับนอนได้ ระบบไฟติดครบ สีสันภายนอกก็ยังสวยครับ คันนี้ดิสเบรกทั้งสี่ล้อ เครื่องดีเกียร์ดี มีแอร์แบ็กด้วย กระจกใช้ได้ครบทุกบาน แบตเตอรี่ยังดีครับ ช่วงล่างดี เลี้ยวไม่ดัง ภาษีไม่ขาด หน้าเดิมหลังเดิมครับ ไม่เคยแก๊สครับ แต่มันล้วนๆเครื่องสดๆ ตะเข็บซ้ายขวาเดิมๆ ไม่มีรอยชนหนัก ของเครื่องสวยครับ เครื่อง วีเทค ปี สองพันหก นะครับ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาท สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ ขายเงินสดนะครับ คันนี้ขายเงินสดอย่างเดียว สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ